สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ โบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกภายใต้ สาม หน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับ เอ ซิส เอฟ เอส ซี เอ แล้วก็ เอฟ เอส ซี นะครับ มีเงื่อนไขที่เหมาะสมกับเทรดเดอร์ในทุกแบบทุกสไตล์นะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำนี้นะครับ เราสามารถใช้ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า ได้เลยนะครับ เราดูนะครับพฤติกรรมราคาทองคำล่าสุดก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ราคานะครับเรียกว่าไม่ได้เป็นไปตามที่ประเมินนะครับ เมื่อวานนี้ผมประเมินว่าแถว สามหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ มีโอกาสดันราคาขึ้นไปทดสอบไฮเดิมแถว สามสองหกศูนย์ ได้นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยนะครับมันมีการปรับตัวลดลงไปกว่าจุดนั้นนะครับ ลงไปเนี่ยนะครับประมาณ สามสิบ กว่าเหรียญเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับในช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ ตลาดได้มีการ recover กลับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับว่าโอกาสในวันจันทร์เป็นยังไงนะครับดูโครงสร้างของพฤติกรรมราคาทองคำนะครับในกรอบเวลารายวันก่อนนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ โครงสร้างของราคาทองคำนะครับ โดยรวมนะครับต้องดูเดี๋ยวต้องดูกรอบเวลารายสัปดาห์นิดนึงก่อนนะครับกรอบเวลาสัปดาห์เนี่ยนะครับพฤติกรรมราคานะครับหรือว่าแนวโน้มราคาที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับ การปรับตัวจากบริเวณแนวต้านเส้นสีแดงนะครับ หรือว่าตัวฟิโบสามสามสามหกเนี่ยนะครับมีโอกาสลงมาทดสอบเส้นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีการปรับตัวลงไปได้นะครับ จากราคาเปิดนะครับ ลงไปถึงราคาโลเนี่ยนะครับก็ประมาณ สองร้อย เหรียญนะครับ เยอะเลยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถปิดต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินได้นะครับราคามีการดีดตัวมานะครับ แล้วก็เหมือนจะ break นะครับ low สามพันสองร้อย นะครับ หรือว่าบริเวณแนวรับ สามพันสองร้อย ได้ แต่ว่ายังไม่เบรกนะครับ ราคายังคงพักตัวอยู่แนวเส้นสีดำ สามพันสองร้อย อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเปิดนะครับ เปิดโอกาสที่ราคาจะเคลื่อนที่เป็น sideway ต่อนะครับ พอเราไปดูนะครับในกรอบเวลารายวันราคาเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่พักตัวนะครับในกรอบสามเหลี่ยม Symmetric Triangle ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการหลุดนะครับ สุดท้ายมาพักตัวแนวเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่เป็น sideway นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับราคานะครับเทรดต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับ Fast Moving Average นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็น เอส เอ็ม เอ นะครับอยู่ประมาณ สามพันสามร้อยสาม นะครับ แนวเส้นสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกแนว สอง Key Level ที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นแนว สามพันสองร้อยหกสิบ นะครับ เป็นแนว อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับ เส้นสีเขียวบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านณปัจจุบันนะครับ แล้วก็แนวรับที่ยังคง support ราคาอยู่ก็คือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันครับ สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมราคานะครับ มันก็คือเคลื่อนที่อยู่ในกรอบสีแดงตรงนี้นะครับ ระหว่างเส้น อี เอ็ม เอ สอง เส้นนะครับ Fast กับ Medium นะครับ มีโอกาสกลับขึ้นได้นะครับ มีโอกาสขึ้น test สามสองหกศูนย์ ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเมื่อไรก็ตามนะครับ ที่เบรกหรือว่าปิดวันต่ำกว่า สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ มีโอกาสไหลนะครับ แล้วก็มาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบล่างนะครับ ระหว่างแดงเส้นคู่ขนาน สอง เส้นนี้นะครับ ต้องใช้แนวประมาณ สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ เป็น key นะครับสำหรับตัวกรอบเวลารายวันนะครับ เราดูนะครับโครงสร้างกรอบเวลาราย สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงหลังจากที่ เมื่อวันช่วงวันพฤหัสนะครับ มีการเคลื่อนที่เป็น V shape นะครับ ตามโครงสร้างสีเทาๆนะครับ ลงและขึ้นอย่างรวดเร็วไปทดสอบ supply zone นะครับ แต่ว่า supply zone นั้นดันราคากลับลงมาได้เกินคาดการณ์นะครับ ผมมองว่า สามหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ น่าจะรับอยู่นะครับ ก็คือเป็นแนวราคาประมาณนี้นะครับ น่าจะดันราคาขึ้นไปได้นะครับ กลายเป็นว่าลงไปต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หรือว่าลงไปต่ำกว่า สามสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็สุดท้ายกลับมานะครับ ตอนนี้กลับมาปิดนะครับ ในกรอบเวลา สี่ เอช แนว บี บี Middle Band นะครับ เส้นสีดำนะครับ สามพันสองร้อยห้า นะครับ อืม ราคานะครับ เทรดต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ อืม แต่ว่าอยู่สูงกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยรวมนะครับ ถ้ามองเรามองกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมองว่าเป็นเทรนลงนะครับ อยู่มีเส้นกำหนดอยู่นะครับ หรือว่าเส้นแนวต้านอยู่ประมาณ สามสองศูนย์ห้า นะครับ เส้นสีดำ แล้วก็มันก็จะมีนะครับ โซนนะครับ แนวรับอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ สามหนึ่ง เจ็ดศูนย์ นะครับ สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ ถึง สามสองศูนย์ห้า ประมาณ สามสิบห้า เหรียญ น่าจะเป็นกรอบการเคลื่อนที่นะครับ ในเบื้องต้นอยู่นะครับสำหรับตัววันจันทร์นะครับ ถ้าเบรก สามสองศูนย์ห้า ได้นะครับ ถึงจะมีโอกาสกลับขึ้นไป test แนว อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับ แถว สามสองหกศูนย์ นะครับ อันนี้ เบื้องต้นเนี่ยยังมองว่าเป็นเทรนลงอยู่ครับ อยู่ภายใต้ สามพันสองร้อยห้า นะครับ แล้วก็ ในกรณีนะครับที่กรอบรายวันนะครับ ปิดต่ำกว่า สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ทีนี้แหละมีโอกาสไหลนะครับมาทดสอบนะครับ ถ้าปิดต่ำกว่านี้นะครับ รายวันเนี่ยมีโอกาสกลับลงมาทดสอบตัว Demand Zone สีแดงนะครับ แล้วก็มีโอกาสลงไปทดสอบแนว Fibo สามพันเจ็ดสิบ นะครับ ก็เราจะมี แนวต้านนะครับ ตอนนี้แนวต้านแนวรับเริ่มบีบเข้าหากันนะครับ ดูกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงอีกนิดนึงนะครับ กรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับเราก็เริ่มเห็นความยุ่งเหยิงมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เมื่อวันพฤหัสนะครับ เบรกเส้น speed line ขึ้นไปได้เนาะ ขึ้นไปทำ high อยู่ประมาณ สามสองห้าสอง แล้วก็ย่อมา เมื่อวานมองว่า สามหนึ่งเก้าศูนย์ แนวนี้นะครับ เส้นสีแดงเนี่ยนะครับ มีโอกาสดันราคาขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ราคาลงไปกลายเป็นโครงสร้างอะไรนะครับ ตอนนี้เป็นโครงสร้างของการ เบรกนะครับ ตรงนี้แล้วก็ retest นะครับ ตอนนี้กำลังกลับขึ้นมาพักตัวตรงกลางนะครับ พอมันพักตัวตรงกลางตรงนี้นะครับ ซึ่งมันยังไม่ผ่านเนาะ ยังไม่ผ่านบริเวณแนวต้าน สามสองศูนย์ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแนวสำคัญนะครับสำหรับตัว พฤติกรรมโครงสร้างการเคลื่อนที่ราคาต่อนะครับ ถ้าเบรก สามสองศูนย์ห้า ได้นะครับ มีการย่อมานะครับ เราก็ใช้แนวประมาณนั้นเนาะ เป็นตัวคัดกรองว่าราคามีโอกาสขึ้นไป test ตัว สามสองหกศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น way แรกนะครับ ใช้บริเวณ สามสองศูนย์ห้า เป็นตัวพิจารณานะครับ โครงสร้างหรือว่า คัดกรองหน้าเทรดนะครับ แต่ถ้านะครับ ราคาเนี่ยนะครับ ไม่ผ่านนะครับ สามสองศูนย์ห้า มันก็มีโอกาสไหลลงมานะครับ แนวประมาณสัก สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ แถวๆนี้นะครับ ถ้าหลุดมันก็คงลงไปหาตัว demand zone ทางด้านล่างเช่นเดิมนะครับ แนวสีแดงนะครับ โดยรวมเนี่ยนะครับ มันยัง ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ รับต้านเริ่มบีบเข้าหากันอย่างที่บอกนะครับ ต้าน สามสองศูนย์ห้า เบื้องต้นนะครับ แล้วก็รับในภาพใหญ่นะครับ ก็จะเป็น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วัน สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ยังไงการเทรดนะครับ บริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ ตอนนี้โครงสร้างราคาเริ่ม เป็น sideway นะครับ ถ้าเราดูตัวกรอบ สี่ เอส เนี่ย เราจะเห็นว่าโครงสร้างมัน sideway นะครับ ก็คือมันจะมีกรอบต้านอยู่นี่นะ สามสองแปดห้า นะครับ รับสามหนึ่งสามศูนย์ แล้วก็แนวกลางอยู่ สามสองศูนย์ห้า มันมีโอกาสไปได้ทั้งคู่นี้เลยนะครับ ก็คือมีโอกาสเทรดอยู่ในกรอบกว้างๆตรงนี้เหมือนกันนะครับ ผมเทรดกับ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ซื้อขายกับ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงนะครับ พร้อมความมั่นใจในทุกการลงทุนนะครับ ไม่ว่าเราจะลงทุนนะครับ เรื่องของน้ำมันทองคำนะครับ Forex ต่างๆนะครับ เพื่อให้คุณคว้าโอกาสในตลาดโลกได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วนะครับ เทรดด้วยต้นทุนต่ำนะครับ ปลดล็อกโลกของการเทรดด้วย spread ต่ำและไม่มีค่า swap นะครับ เพราะเวลาของคุณมีค่านะครับ support ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันผ่านหน้า live chat ได้เลยนะครับ ผมเทรดด้วยบัญชีประเภท long นะครับ ซึ่งมี spread ต่ำที่สุดนะครับ ก็เป็นใช้แพลตฟอร์ม MetaTrader ไฟว์ นะครับ ไอ ยู เอ็กซ์ มีแพลตฟอร์มหลากหลายนะครับ ไอ ยู เอ็กซ์ Web Trade ไอ ยู เอ็กซ์ App Trade นะครับ ดาวน์โหลดได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับ ถ้าใช้ Mobile Application นะครับ ท่านก็สามารถใช้นะครับตัว MetaTrader ไฟว์ นะครับ ผมใช้ Desktop Application นะครับ ก็จะเป็น MetaTrader ไฟว์ นะครับ มี spread ต่ำมากๆนะครับ บัญชี long นะครับ ทองคำสี่เพียงเท่านั้นนะครับ คู่เงินศูนย์หรือหนึ่งนะครับ สนใจนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ทัก inbox มาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับ เรื่องของการเปิดบัญชีนะครับ ประเภทของบัญชีนะครับ ช่องทางการฝากถอนรวมถึงบัญชีต่างๆ สินทรัพย์ต่างๆ ที่เราสามารถเทรดได้นะครับ ขอให้โชคดีมีกำลังการเทรด สวัสดีครับ